พี่อ่ะไม่ตอบหนูเลย
อะไรสังขยาเลย
ก่อนเลยกูรู้เลย
เอามีด้วยเหรออะไรกันเบสก็ไม่ได้โกรธใครใช่ไหมแต่แต่พอป้อนป้อนพี่ปิ๊งเสร็จโบ๊ทก็กิน
ไปฟ้องพ่อนะขอร้อง
สวัสดีค่ะ พบกับ channel คำสิง Family นะคะทุกคน วันนี้นะคะ ให้ทายว่าเบนมาหาใคร เขาเดินมารับแล้วอ่ะ ไม่พอใช่ไหมที่ฉันได้
เฮ้ยใส่เสื้อกลมด้วยโคตรเท่
คิดถึงอ่ะ
ขอไปขี้ก่อนไม่ไหวแล้ว
โอ้ ยังชัดไม่พอใช่ไหมที่ฉันได้ทำไปทุกอย่าง
เอาเพลงเพลงนี้ยังมีอยู่เหรอเนี่ย
เธอเลยทำเป็นใจเหมย
รู้รู้รู้
เบื่อกับการวิ่งไล่
เฮ้ย
เฮ้ยแต่เพลงนี้เขาร้องได้ว่ะ
เธอ ร้องได้ทุกเพลงหนูอะติดตามพี่อยู่เสมอแต่พี่อะไม่ตอบหนูเลย
สุดยอด อะไรไม่ตอบอะไรตอนไอจีเราโดนแฮ็กพี่ก็ยังตอบเลย
โบ๊ทใครตัดผมให้ ใครตัดผมให้
แต่พี่ช่วยอะไรไม่ได้จริงกินน้ำกินท่ายัง
กินแล้วจะมาเล่นสตูพี่เนี่ย
กินแล้ว
พาทัวร์หน่อยสิ
เออ
ใหญ่อะ
มันก็ยังยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรมากเพราะว่ามาอยู่ได้ประมาณสามเดือนแล้วก็ ปรับปรับปรุงปรุงไปเรื่อย
โอ้โหห้องเรายังมีอีกอะยังไม่จบอีกอะ
ๆใช่ใช่
โอ้ยแล้วพี่ใช้ห้องครบเหรอเนี่ยมันเยอะมากเลยอะ
ฮะ เดี๋ยวมันทยอย
นี่นี่นี่
อุ้ยห้องน้ำสวยมากเลย
ทยอยใช้ เราแผนว่าห้องนี้จะทำเป็นห้องอัด
แล้วไหนอะห้องเชือดพี่ยิน
ไม่มี
อ๋อ
จะมีอะไรห้องเชือด
เดี๋ยวจะทำห้องนี้เดี๋ยวจะทำห้องนี้ไว้
เออ อันนี้ก็จะดูเป็นเป็นห้องสูตรหน่อย
อ๋อ
เออเอาเตียงมาตั้งก็จบแล้วแอร์ติดตัวนึงก็อยู่ได้แล้ว
เออ
ที่ผมพูดได้อยู่
ระวังหัวนะ
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ก็เป็น
อันนี้ก็
เฮ้ยห้องโล่งอ่ะ
อันนี้จะเป็นจะทำเป็นผับ
พี่เหมือนพี่ซื้อบ้านเลยเนี่ย
เออพี่จะทำเป็นผับในนี้
จริงป่ะ
จริง
อ่ะเดี๋ยวเราเป็นตื้อดื้อดื้อดื้อ
โอ้ยอย่าเต้นงี้จบเลยเบสไม่เอาดิ
เหรอ
เราเต้นแบบให้มันเท่ๆหน่อยดิโอ้
เราเต้นสวยๆอะไรอย่างงี้แบบ
ห้อง อันนี้เป็นห้องแบบเก็บของเสื้อ
เรื่อยๆหน่อยอุ้ย
มีเสื้อแต่สแน็คยัง
มีเสื้อแต่
นี่ไม่มีไม่มีมีแค่ตัวตัวนี้มามา
แล้วอันนี้เราเก็บไว้แจก
เอาเหรอ อ๋อจริงเหรออุ้ยเป็นเกียรติมาก
เออ เออ
ไม่เห็นมีชื่อเบสเลย
ภูมิใจนำเสนอ
ฮะ
ขอชื่อเบสไว้ตรงนึง
ก็ตอนนั้นยังไม่ได้นึกถึงเบสไง
แหม่เขาไม่เคยนึกถึงเบสค่ะตั้งแต่จบ เอ็ม วี ก็คือจบเขาไม่เคยติดต่ออะไรอีกเลย
ก็ในใจเบสมีแต่ไอซิมไง ชี้
ไม่ใช่
ชี้ชี้เราเห็นอยู่นะ
เป็นเพื่อนกัน
อ่าอ่าอ่า
เออเราเห็นอยู่นะ
อ่าอ่า
เป็นเพื่อนกัน
เราเห็นอยู่นะในคลิปแบบ
เฮ้ยมึงมึงมึงชอบกูปะเนี่ยเอ้
งุยงุยงุย เอ อ
ย
เราเห็นอยู่นะ
เป็นเพื่อนกัน
นี่ยังไม่มีใครเคยมาผมเพิ่งทำเสร็จ
เออ
โอ้ยเดี๋ยวมาถ่ายรูปตรงนี้ดีกว่า
ใช่ก็จะเป็น ลานศิลปะตรงนี้
ใช่
เออ
เอาไว้ทำอะไรตรงนี้เล่นสเก็ต
ใช่เล่นสเก็ตด้วยแล้วก็
ทำได้ทุกอย่างเลยถ่ายคลิปส่วนมากชอบถ่ายคลิปกัน
เออ โอเค วันนี้นะคะเราจะมาแข่งกัน มันเป็นแบบว่า คือมันเป็นเกมวัดดวงเว้ยพี่
เฮ้ย กินขนมปังง่ายๆ
อ่า
เออ แบบว่าสมมติเราหันหลังใช่ไหมสมมติเราคู่กันแล้วเราหันหลังแล้วเราหันกลับมาเราก็เลือกฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา
ครับ ครับ
เลือกฝั่งไหนแล้วเราก็เอาขนมปังอ่ะใส่เข้าไปในรูมันจะมีถ้วยอะไรสักอย่าง
ใส่เข้าไปในรูเลย
ใช่
อ่ารูนี้
ใส่บ่อยไม่ได้เหรอ
ไอ้
เอ้
เฮ้ย
ไม่ใช่
กูจะเล่นอะไรเยอะไม่ได้แม่ดูอยู่
ใส่เข้าไปเสร็จแล้วมันจะมีน้ำมีอะไรอย่างเงี้ยเราก็จิ้มขนมปัง
โอ้มีน้ำด้วย นี่มีน้ำเดิม
เออ
มีน้ำเดิม
จิ้มเสร็จแล้วเราก็กินแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมากมีทั้งหมดหกอย่าง
มากิน อ่ะ
ไม่มีใครแพ้ชนะหนูแค่
อ่ะคู่แรกก่อนนะ
หนูแค่อยากทำเฉยๆ
เอาแล้วเล่นไปเพื่ออะไรเนี่ย
ก็หนูอยากทำอ่ะ
อ่ะคู่แรกก่อนเลยไปอ่ะ
มา
พร้อมนะพร้อมนะมาหนึ่งสองสามไป อ่ะได้ได้ได้พี่อ่ะอย่าเพิ่งอ่ะใครเอาซ้ายอันนี้ขวาใช่ปะ
พี่
นี่ขวา
พี่ชี้ก่อนเนี่ยพี่จับอยู่เลยเนี่ย
ไม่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 เอาดีๆเอาดี
อ๋อหนูซ้ายก็ได้
อ่า
ๆทำไมพี่ถึงทำไมพี่ถึงมั่นใจทางขวา
ไม่มีอะไร เพราะว่าเขาน่าจะ
ขวาและซ้ายดี
เลือกสิ่งที่ดีไว้ให้ทางฝั่งเบส
อ่าแล้วแล้วทำไมเบสยอมมาทางซ้าย
เพราะว่าเบสยอมพี่เสมอ
ไอ้เอาว่ะเอาว่ะ
ว้าย คนบาดใจ
แม่อยู่ข้างหลังถ้าแม่ไม่อยู่
แม่หลบหลังเสาไป
ถ้าแม่ไม่อยู่ถ้าแม่ไม่อยู่
ฮะ
ถ้าแม่ไม่อยู่
ไป
แม่มา
แม่เดินมาเลย
แม่มาแม่มาแม่มาเอาเลยพร้อมเลยไปพี่จีน
เอาเลยนะเอาพี่ยินจิ้มก่อนเหรอไหนของเบสตรงรูไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตรงถ้วยไหมของเบส
เอามาเยอะๆก่อนพี่รู้สึกถึงพี่รู้สึกถึงเขาเรียกว่า texture ของมันมีค่อนข้างที่จะ
เฮ้ยของเบสคืออะไรอ่ะ ของเบสคืออะไร เอาพี่บอล ชิมยัง
จิ้มแล้วจิ้มแล้วไม่ไปไหนแล้วเดี๋ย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 ว
เฮ้ยทำไมมันหนืดหนืดว้ายอะไรอ่ะ
ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคืออะไรวะนี่เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวมือมือผมเอางี้ผมขอกติกาใหม่หลับตากินดีกว่า
กิน
เออ
พร้อมกันเลย
มันถ้าพี่ยินขี้โกงอ่ะพี่ยินชอบขี้โกง
โบ๊ทโบ๊ทเป็นคนป้อนป้อนป้อนลูก
ใครขี้โกงเบส
ไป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 พี่ยินชอบขี้โกงหนูดูช่องพี่บ่อย
อ่ะหลับตาหลับตาหลับตา
พี่โกงทุกคนอ่ะเอ้าแล้วจะกินยังไง
จ้าปากเดี๋ยวป้อน
โอเคโอเคเอาโบ๊ทป้อนเบสนะ
เฮ้ยไอ้โบ๊ท ไอ้โบ๊ทเอา
ของดี
หลับตา
ขยะเลย
สังขยาเหมือนกันสีเขียว
ยิงสังขยาพี่
รับบอลมาเนี่ยเฮ้ย
สังขยาสังขยา
นี่ คาซึยะปะเนี่ยโกเนี่ย
ไม่เลยเหรอ
เป็นพี่แบงค์วงค้าง
เฮ้ยเอาทิชชู่มาก่อนเลยกูรู้เลย
เยอะ เยอะจริง
ไหวไหม
เยอะจริง ปากหลุดไปแล้ว
ไปค่ะ
เยอะมาก เฮ้ยบอสเอ้ยอย่ามองดิ
พร้อมไหม
พร้อม
หันไว้
เอ้ย
หันไว้ไงหันไว้พร้อมก็หันไว้ก่อนหันไว้ก่อนพร้อมไหม
พร้อม
หันต่อไป พร้อมไหม
พร้อม
หันมาเลือก หันมาแล้ว
ใครใครเลือกฝั่งไหนจิ้มเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาฝั่งไหนพี่ใจดี พี่ให้เราเลือกก่อนพี่เป็นผู้ใหญ่ไง
โบ๊ทโบ๊ทอยากโดนแกล้งว่าเราฝั่งนี้ผมไม่เอาฝั่งนี้
อ่ะพี่เอาฝั่งนี้ก็ได้
อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ตักให้โบ๊ทด้วย
โอเคอ่ะพี่น้องกันนี่ก็พี่น้องกัน
เฮ้ยนึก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 
อย่าเพิ่ง
ของโบ๊ท
มาทำอะไรเราก็ไม่รู้เนี่ย
โบ๊ทอยู่กับเบสนะ
โอ้โหพี่โอพี่โอนี่ก็ฮือๆว่าอันตรายแล้วจริง
พี่โอยิ้มอ่ะ
มาเป็นโอ้โหมาเป็นต่อนแน่นอนเลยกูดูทรงแล้ว
หลับตาหลับตา
หนึ่ง
หนึ่งสองสามอ่ะเยอะอ่ะเยอะ
react หน่อยได้ป้าไม่รู้นะว่าอร่อยใครได้อร่อยใครไม่ได้อร่อยไม่รู้เลย
อย่าเคี้ยวเอ้ยดิ อย่าเคี้ยวเอ้ยดิ
เฮ้ย
มันเป็นยังไง
มันเป็นแบบวาซาบิ
แล้วกลิ่นแล้วรสชาติมันดีปะ
ก็ดีนะเค็มๆเค็มๆหวาน
อร่อยเลย อันนี้ลงโทษจริงไหมเนี่ย
ฮะ
เฮ้ยอันนั้น
เข้าไปเข้าไปทำไมเรา
เข้าไปเดี๋ยวตาออกมาตาฉ่ำนะ หน้าขาวไม่เอานะโอเค พร้อมแล้วครับนับ อ่า นับหนึ่ง นับสอง
ผ่านมา
หันมาสามแล้วสามแล้วเร็ว
ว่าทางไหน
ไม่ส่งซิกด้วยอันเนี้ย
พี่ให้น้องเลือกก่อน
เฮ้ยพี่ใจดีอีกแล้วอ่ะ โบ๊ทเลือกดีๆโบ๊ทโบ๊ทเลือกดี
ทำไมคนข้างหลังเขารู้
เออข้างหลัง
ดูจากทรงพัฒนาไตน่าจะไม่ดี เอาอันนี้
ๆเฮ้ย จ้า อ่ะ
เอ้า
เอาละเอาโบ๊ทเอานี้ก็ได้โบ๊ท
ก็ได้ก็ได้
อ่าเรื่องนี้เลยปลา
ไม่อยากแดกเลย
อาปากอาปาก
เอาปากโบ๊ท
ไปเลี้ยว
เขียว เขียวดิ
เฮ้ยเดี๋ยวกล้องไม่เห็นโบ๊ท
ทำไมเจ็บทั้งคู่วะ ทำไมดูหนักทั้งคู่
เขียวใส่กล้อง สงสาร
เอาโบ๊ทโดนพ่อเหรอ
ทำไมโดนทั้งคู่วะ
เพราะว่ากูต้องหยุดโดนวะ
โอ้โห
แม่เอาถุงให้โบ๊ทเอาถุงให้ มันคือน้ำปลาร้า กับน้ำมะนาว
อ๋อ
ปิดรายการเลย
เฮ้ยไม่
เดี๋ยวสิ
เบสอยากเห็นทีมงานที่แข่งกันอะ
เฮ้ย
เขามายืนดูเต็มเลยอะ
มามาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพาหาอีกคนนึงไม่ดีแน่นอน
คนนี้บอกเลย เขา ไม่พูดเยอะดีกว่าช่วงนี้
เออ
เอาพอแล้วหันไปหันไปหันไป
อะไร
เฮ้ยพี่
ใครตก
แม่งอย่าให้รู้ว่าใครนะ
ขอโทษขอโทษด้วย
จะตบน้องก็เหรอ ใจคอ
ไม่กล้าพี่ไม่กล้ากับเบสหรอก
ไม่ดูไม่ได้ใช่ไหม
ผมรู้เรื่องคุณเยอะนะคะ
มีอะไรบ้าง
ผมก็รู้เรื่องคุณเยอะ
หันไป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 
ไอ้พวกนี้อันตรายจริง
หนึ่งสองสามพันนะ
ซ้าย
เฮ้ยอย่ามายืนตรงนี้เออยืนตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราเลือก
เฮ้ยหนูได้ยินเหมือนกันแต่มันอยู่ข้างไหนวะ
ไม่รู้
เฮ้ยมันกลิ่นจากบนหัวป่าวะ ได้กลิ่นเหมือนกันเลย
ไม่ได้กลิ่นนะแต่มันอยู่ข้างไหน
โดนมาเมื่อกี้
รู้เลยว่าเป็นอะไร
อะไรอ่ะ
อุ้ย อย่าบอกว่าเป็นเบสอะพี่ยีน ไหนพี่ยีนบอกว่ายอมเบสทุกอย่างไง
มึงถุยน้ำลายใส่ไปทำไมเมื่อกี้
เฮ้ยเบส
อย่าดูดิ
ตกใจไม่ทำอะไรเลย
หลับตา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  หลับตา
เราจะแล้ว
อาปาก
ไอ้ขำอะไรแปะ
หนึ่งสองสาม
เอออุ้ยหยดขอทิชชู่หน่อย
ต้องกินนะต้องเคี้ยวป่ะ
คืออย่างนี้คือของเว้ย
อิ๋ว
หมาแห้ง เอามีด้วยเหรออะไรกัน
ทำไมนิ่งจังเลยอ่ะ
พี่โอได้อะไร
อะไรวะแยมเหรอ
เออสตรอเบอรี่เหรอ
เฮ้ยอร่อยจังเลย
เฮ้ย
โอ้ย
อยากให้ทุกคนเห็นอันนี้มากเลย
ไม่ค่อยชอบเลยคอนเทนต์อะไรแบบเนี้ย
ใครคิดคอนเทนต์น่ะ
ไม่มีดีทั้งสองอย่างอ่ะไม่ว่าจะเลือกซ้ายหรือเลือกขวาเอาคนคือทุเรศมากทุเรศน้อยเท่านั้นเอง
มาพร้อมครับ นับหนึ่ง สองสามมาแล้วครับเร็วครับ
เราเลือกก่อนเราเลือกก่อน
เร็ว
ซ้ายขวาซ้ายขวา
เราเลือกก่อนดิอย่าเพิ่งอ้วกดิ
ไม่มีอะไรเลยเนี่ย
อ้าวถนัดขวาเลือกขวาเลยอ่ะ
เอาบนซ้ายก็ได้
เออดูสายตาทีมงานกันเออโบ๊ทเลือกลูกเออ
มากันเดอะสแน็คโบ๊ทคิดผิดแล้วอย่าไปฟ้องพ่อนะขอร้อง
สีไม่ไม่น่ากิน
มึงทำเป็นปะเนี่ยไม่ใช่
เอาหลับตาไว้ก่อนหลับตาไว้ก่อนหลับตาไว้ก่อน
เอาไปเยอะ
พอแล้ว
เบสก็ไม่ได้โกรธใครใช่ไหม
หลับตาไว้ก่อน
อ้าปากหลับตาอ้าปาก
อาปากพี่ปิ๊งอาปาก
เดี๋ยวเราคือให้โบ๊ทกิน
หลับตา
ใช่ใช่ใช่อ่าก็ให้พี่ปิ๊งกิน
ไม่จะให้ป้อนใครก่อน
โอ้โห
ไปให้ป้อนใครก่อน
ไป
ให้พี่ปิ๊งก่อนพี่ปิ๊งก่อน
อ๋อถ้างั้นเดี๋ยวเดี๋ยวพอป้อนป้อนพี่ปิ๊งเสร็จโบ๊ทก็กิน
ใช่ใช่พี่ปิ๊งก่อน
ได้ โบ๊ทกินดีๆสิ อย่าเล่นกูนี่มันเล่นเบสเบสดูแลน้องยังไงเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยพี่ปิ๊ง
กินดีๆจำไว้นะครับทุกคนเวลากินช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยให้กินดี
โฟกัสเรื่องนู้นด้วย
ๆพี่ปิ๊งสั่งโทรศัพท์เอา
อร่อย
<laughs>
โบ๊ท
โบ๊ทโบ๊ทได้อะไรไปลูกโบ๊ทได้ไป
ช็อกโกแลตเฉยๆ
อ้าว
ก็ไม่เฉยเท่าไหร่
พี่เลือกเอง ไม่โกงด้วย
ใช่
ไม่เคย
ระแวงเออนึกจะล้างหน้าล้างหน้า นี่ถามจริงนะนี่คิดว่าศัตรูเป็นอะไรเนี่ย นึกจะล้างหน้านึกจะบ้วนน้ำลายพ่นน้ำที่อะไรเรื่องอะไรกันเนี่ย
ไม่ใช่นะเบสหน้าเปิดว่ะ
ไม่เป็นไร
นี่ช่องหนูนี่นึกจะไปทำอะไรอย่างนี้บ้านใครก็ไปอย่างนี้เลยเหรอ
มือแม่งเหม็นแล้วผมแม่งเป็นโรคนิสัยไม่ดีเว้ย อันนี้เป็นความลับไม่เคยบอกใครนะถ้ามือเหม็นน่ะผมจะดมแม่งตลอดเลยเวลาไปจับอะไรมาอย่างเงี้ย
ไม่มั่นใจ
จะกินเนี่ยกิน ใช่ไหมเบส เกิดกะปิอ่ะ
ใช่ใช่มันแบบ
เบสก็ใช่ใช่ไหม
เอาไม่
คนดีไม่เข้าใจอ่ะ คนดีไม่เข้าใจอ่ะ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เบสแม่มาอย่าอย่าเอิกเลิก
แม่มาแล้ว
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ววันวันนี้นะคะขอบคุณ The Snack ด้วยนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ที่มาเล่นสนุกกันนะคะก็อย่าลืมไปกด subscribe พี่ๆเขาด้วยขึ้นมาข้างล่างออกไป นะคะแล้วก็คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องคำสิง
ดูมันทำดิโหดู
แล้วก็ไปกดได้ The Snack ด้วยนะคะ
บอกเลยว่าทำแสบมากเดี๋ยวคลิปหน้าเจอพวกเราแน่จริงไปดู
หนูไม่เคยกลัวพี่
ใครใครอยากเห็นใครใครอยากเห็น ใครอยากเห็นเบสโดนโดนพวกเราแกล้งนะครับไปติดตามที่ The Snack
อย่าเว้นอย่าเว้นคำเยอะ
อย่าลืมไปฟังเพลงเรานะคะยังฉัน
ไม่พอใช่ไหมที่ฉันได้ทำ
ไม่รู้
จริงๆยอดวิวจะดีกว่านี้นะถ้า เอ็ม วี ไม่ใช่พระเอกคนนี้
พระเอกมันตายไปแล้วนี่
เอาเหรอ
เออเออเออฝากเสื้อเขาบอกให้ฝากเสื้อด้วยทีมงานคุณอ่ะ
อ๋อครับผมฝากเสื้อไว้ด้วยนะครับ Kamsing Family นะครับ
ไม่ใช่ นี่
เสื้อเรา
เสื้ออากงครับผม
ก็
ก็ไปจัดการจัดหามาได้ครับ
ต้องไปหา
จีโน่เฮาส์ เว็บ จีโน่เฮาส์ ดอท คอม ครับผม
เดี๋ยวขึ้นให้ข้างล่างนี้นะคะ
เดี๋ยวไปล้างมือก่อนกูไม่ไหวแล้ว
แม่รู้ยังครับ
เฮ้ยเราไปเล่นกันสิ
ท้ายกับเธอคำตอบคือรักเธอ
มาพี่บอกว่าจะเขียนชื่อเบสหมดยาวหมดเนี้ย ยาวหมดเนี้ย
น้องเบส
เออเข้าใจแล้ว
พออ่านออกมาคือเราเราจะไปเรื่อยเว้ย
จับไว้จับไว้
เป็นเกียรติมาก
อ่านออกวะ
อ่านไม่ออกแล้วตอนเนี้ยโหมีความในใจจะบอกเบสเยอะขนาดนั้นเลยเหรอพี่ยีน
เอาต้องเขียนให้มันเต็มสิ
ตกไหมอ่ะ
แน่นอย่างนี้
ขอมือหน่อย นี้พอ เขียนว่าพี่ยีนนะ ไม่ได้พอแล้วไม่เล่นแล้วขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเพลงหน้าไปเล่นให้อีกนะ
ได้ได้ขอบคุณ
พี่น้องกัน forever.